คลิปอธิบาย การใช้แพลตฟอร์มของ IQ OPTION นะครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับผม Bom Sarawut นะครับ จาก เพจ เทรดออปชั่นปั้นเงิน by บอมนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอธิบาย การใช้แพลตฟอร์มของ IQ OPTION นะครับ ว่าตรงไหนมันคืออะไรบ้างเครื่องมือ อยู่ตรงไหน ต้องตั้งตรงไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดบัญชีนะครับ โอเคผมจะ ย่อตัวผมให้เล็กลง โอเคน่าจะ พอได้ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่เปิดบัญชีแล้วนะครับก็ จะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ ตอนแรกจะเป็นหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ ตรงมุมด้านซ้ายของจอนะครับ มันจะมี เขียนตัวย่อของสกุลเงินนะครับให้เพื่อนๆกดเครื่องหมายบวกขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรง ด้านซ้ายนะครับจะมีเขียนว่า option นะครับ อันนี้ผมเน้นไปที่ binary option นะครับ มี digital กับ binary ครับ ให้ เน้นไปที่ binary option นะครับ เราสามารถเปิดแท็บมา ได้หลายคู่เงินครับ เปิดมา3เปิดคู่เงิน เปิดมาหลายคู่เงินนะครับ ตรงเนี้ย เพื่อเวลาเราเปิดดูกราฟนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้เราได้เปิดได้เร็วนะครับ ไม่ต้องมากด เปิดได้หลายแท็บครับ ก็แล้วตรงแท็บตรงนี้ครับ มันจะ ดูได้หลายหน้าต่างอีกอันหนึ่งครับ สามารถดูได้ แทบทุกอันเลย4อันเลย4จอเลยหรือจะเลือก กี่จอก็ได้ มี6จอ สำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับ แล้วก็ของเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้มันจะ ไม่ได้ติ๊กไว้นะครับ แล้วเวลา เลือกคู่เงินเนี่ย มันจะเพิ่มมาเอง เพิ่มจอมาเองเพิ่มอีกแล้ว เพิ่มเป็น6จอเลย อยากอยู่ค้างอยู่จอเดียวแล้วแต่เปลี่ยนคู่เงินได้นะครับ ก็ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ จำหมายเลขของกราฟ เวลาเปลี่ยนจอมันก็ได้อยู่จอเดียว ครับมาต่อมาเป็นทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็น จะมีประวัติการเทรดนะครับ ว่าเรา เทรดได้เทรดเสียกี่เหรียญวันไหน เวลาเท่าไหร่ครับ แล้วก็ในกี่นาทีนะครับ แล้วก็คู่เงินไหน มาต่อกันเลยนะครับทางด้านซ้ายนะครับ ต่อจากประวัติการซื้อขายก็เป็นสนทนาช่วยเหลือ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ท่านไหนนะครับมีข้อสงสัยหรือ มี คำถามนะครับหรือมีปัญหาทางด้านการใช้งานแพลตฟอร์ม IQ Option นะครับเขาก็จะมีฝ่าย Support นะครับ ติดต่อ 24 ชั่วโมงครับ ส่วน Leaderboard อันนี้จะเป็นบอร์ดที่แสดงว่า ใครที่ ทำ กำไร
ครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับอันนี้จะเป็นรายได้นะครับไม่ใช่กำไร
สุดต่อ สัปดาห์ ใช่ไหม ต่อสัปดาห์ ต่อสัปดาห์นะครับ ดูได้ ส่วนการวิเคราะห์ตลาดอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับวิดีโอฝึกหัด ก็ถ้าอยากไปดูถ้าอยากจะเข้าไปดูก็ดูได้นะครับมันก็เป็นวิดีโอที่สำหรับการใช้งานอันนี้แหละ แต่มันน่าจะเป็นภาษาอังกฤษ เรามาดูตรงแถบข้างล่างนะครับแถบข้างล่างตรงนี้ เขาเรียกว่า time frame นะครับ time frame 30 นาที time frame 15 นาที time frame 5 นาที มันก็คือเหมือน ดูว่า มันผ่านมาไอ้แท่งพวกนี้มันผ่านมา กี่เวลาเท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้ก็3 ชั่วโมง 1 วันนะครับ1 วัน ยาวมาถึงเนี้ย ไป3 ชั่วโมงโอเค1 วัน อันนี้มัน ไกลสุดแค่1 วันนะครับถ้าอยากจะดูไกลก็ต้องปรับแท่งนาทีเอานะครับว่า ไอ้แท่งเทียนมันให้มันได้หลายๆนาทีก็จะดูได้ไกลขึ้น ส่วน ฝั่งขวานะครับฝั่งขวา ตรงนี้จะเป็นเวลา ผม ให้เลือก1 นาทีนะอันบนสุด ตรงนี้นะครับ ส่วนผมจะเล่น1 นาทีแล้วก็ส่วนใหญ่ เขาก็จะเล่น1 นาทีกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจำนวนครับ เป็นดอลลาร์นะครับเป็นเหรียญเป็นดอลลาร์สหรัฐ ก็ ขั้นต่ำ1 เหรียญ มากสุดก็ 20,000 น่าจะใช่ มากสุด 20,000 เหรียญ ตรงนี้ก็ไว้เปลี่ยนเวลาเราจะ ลงทุนนะครับลงทุน ครั้งหนึ่งเราจะลงทุนเท่าไหร่ เราก็มาพิมพ์ ที่แป้นพิมพ์ได้ครับจะกดบวก ค่อยๆเพิ่มทีละนิดได้ ตรงนี้จะโชว์กำไรว่า เราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตรงนี้จะเป็นผลกำไร คือถ้าเรา ลง1เหรียญเนี่ย เราจะได้เท่านี้นะ ลง11ได้เท่านี้นะ ลงเท่าไหร่100ได้เท่านี้นะ โอเคครับ ก็ส่วนอันนี้จะเป็น แถบซื้อขาย เวลาให้ไว้ให้เราคลิกครับ คลิกว่าเราจะ ซื้อขึ้นหรือซื้อลง ก็ตรงนี้จะเป็น เส้นต่างๆนะครับ เป็นแนวต่างๆ เส้นเทรน เส้น แนวนอน เส้นแนวตั้งนะครับ เอาไว้ ดูว่า ดูวัดว่า ดอยนี้กับดอยนี้มันเท่ากันไหม แนวนี้แนวนี้ หรือมีอะไรอย่าง เส้นแนวโน้มดูเทรน ถ้าดูเทรนตีเทรนไปอย่างเงี้ย นี่ลบไป อันนี้จะเป็นพวกเครื่องมือต่างๆ พวก indicator นะครับ ผมคลิปนี้จะยังไม่บอกครับว่ามัน ตัวไหนใช้ยังไงนะครับ เพื่อนๆสามารถไปหาดูได้นะครับ ไปหาดูได้ครับถ้าเพื่อนอยากรู้ก็มาดูชื่อมัน ตัวไหน แล้วก็ไปพิมพ์ใน YouTube หรือ Google ก็ได้ครับ มันจะบอกคุณสมบัติ ของเครื่องมือตัวนั้นนะครับ แล้วก็ ตรงส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นประเภทบัญชีนะครับว่า เรามี บัญชีไหนบ้างครับ ดูง่ายๆครับ สีส้มคือบัญชี demo ครับ หรือบัญชีฝึกหัด คือมัน บัญชีนี้เราสามารถ กดยังไงก็ได้ครับ จริงเป็นเงินปลอมนั่นเองพูดง่ายๆ ส่วนตรงสีเขียวเนี่ย มันคือเงินของเราจริงๆนะครับ ที่ฝากเข้าไป โอเคนะ ถอนได้จริงไหม ไม่ได้ฝากเข้าอย่างเดียว ถอนไม่ได้ เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ามันถอนได้จริงนะฮะ ผมก็เทรดมา เกือบปีแล้วครับ ก็ถอนได้ทุกครั้งนะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ เข้าออเดอร์นะครับ ว่า มันเข้ายังไง นะครับ คือมันจะบอกว่ามัน เล่นยังไงดีกว่า เข้ายังไงไม่ใช่แบบเทคนิคนะครับ คือว่า เงื่อนไขการแพ้การชนะมันยังไง เริ่มต้นนะครับอย่างแรก มันมีการซื้อขึ้นกับซื้อลงใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆคิดว่า ในอนาคตเนี่ยอีก1นาทีเนี่ย มันราคาเส้นสีขาวเนี่ยมันจะ สูงกว่า จุดปัจจุบันอย่างเงี้ย สมมุติผมคิดว่า ราคาปัจจุบันตอนเนี้ย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมคิดว่าในอนาคตมันจะสูงกว่านี้ ผมกด ขึ้น อันนี้เห็นเส้นสีเขียวๆไหมเส้นป่า เห็นใช่ไหม ผมซูมให้ดู เส้นสีเขียว ถ้านับถอยหลังอีก เนี่ย13 12เนี่ยตรงมุมข้างบนเนี่ย10 9เนี่ยถ้ามันอยู่ ถ้าราคาเส้นสีขาวเนี่ยมันอยู่สูงกว่าเส้นเนี้ย ก็จะแปลว่า เราชนะ คือได้เงิน แต่ถ้ากลับกัน ผมจะกดซื้อขึ้นนะ เมื่อกี้เราซื้อขึ้นอันนี้เราจะซื้อขึ้น เราซื้อขึ้น เนี่ยถ้า กลับกันเมื่อกี้มันขึ้นตามที่เราคาดการณ์ใช่ไหม ถ้ากลับกันก็คือ มันผิดทาง เราคาดการณ์ว่า มันจะขึ้นเหนือเส้นสีเขียวเส้นปาดเส้นออเดอร์เราเส้นสีเขียวเนี่ย เห็นไหมที่เมาส์ที่ผมชี้อ่ะเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยกลับกันเนี่ยมันต่ำเหมือนตอนเนี้ยต่ำกว่าเส้นอ่ะ ถ้ามันนับถอยหลังจบถึง00เมื่อไหร่ แล้วราคาเส้นสีขาวยังต่ำกว่า เส้นออเดอร์เราอ่ะก็คือเส้นสีเขียวเขียวเส้นปาดเขียวเนี่ย ถ้ามันยังต่ำกว่า แล้วมันจบ00เนี่ยอันนี้มันขึ้นมาใหม่ละ ถ้ามันจบ เข้าใจแล้วนะคาดการซื้อ ก็คือ ซื้อขึ้นก็คือ คุณคิดว่าในอนาคต มันจะ ราคามันจะสูงกว่า ตอนที่คุณกด ตอนนี้ ในอีกเข้าดาว30วิเนี่ย มันต้องสูงกว่านี้นะ เข้าใจใช่ไหม เป็นคาดการณ์ เราคิดว่ามันจะลงบ้าง เราคิดว่าจากจุดเนี้ย ตอนที่เรากดเนี่ย เส้นสีแดง เราคิดว่า ในอนาคตเนี่ยจะต่ำกว่าเส้นสีแดงเนี่ยภายใน นับถอยหลังมันจะต่ำกว่าไหม ถ้าต่ำกว่า ตอนจบเป็น00ตรงเวลาเนี่ย เวลาหมดอายุ เราจะชนะ ก็คือคาดการณ์ถูกว่ามันจะลงต่ำกว่า ราคาที่เรา เข้าซื้อ อันนี้คือคาดการณ์ถูก สรุปแบบสั้นๆคือ คุณซื้อขึ้น ราคาต้องเหนือกว่า เส้นออเดอร์ของคุณ คุณจะชนะ ถ้าต่ำกว่าเส้นออเดอร์คุณแพ้ ถ้าเลือกซื้อลงราคาต้องต่ำกว่าเส้นออเดอร์ของคุณ ถ้าเหนือกว่าเส้นออเดอร์ลง คุณ จะแพ้เสียตังค์นะครับ